กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยเลยนะครับผมอ่าวันนี้ เอ่อจะมาสอนต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม อ่า part ที่แล้วนี่ก็ สอนการเปิดเบื้องต้นไปแล้ว วันนี้จะมาสอนการวิธีรันสคริปต์ นะครับผมก็ สคริปต์คืออะไรสคริปต์ก็คือเหมือนกับระบบ ในเกมอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับผม เข้าเอา เดี๋ยวนะ มาจากไหนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลบลบลบก่อน โอเค เมื่อกี้เผลอลบเอ้ยเผลอลบ install ออกไปด้วย ไม่เป็นไร มันไม่เกี่ยวอะไรอยู่ละ เข้ามาที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ ไปที่ mod deathmatch เอ่อ resource นะครับผม ตรงนี้ ก็คือที่เอาไว้ใส่ เอ่อ สคริปต์นะครับผม ก็สร้างโฟลเดอร์มา แล้วก็ ชื่อสคริปต์ แล้วก็เปิดไฟล์ตัวสคริปต์มานะครับผม ก็ลากไฟล์ ใส่ลงไปเลย ในโฟลเดอร์ โอเค เห็นนะครับผม น่าจะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่ใส่วงเล็บล่ะ ผมก็คือเอ่อ ยังไงดีล่ะ ถ้าอยู่ถ้ามีวงเล็บ มันสำหรับ ใหญ่ๆอ่ะแบบ หลายไฟล์ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็มีแค่ไฟล์เดียวก็คือ ตัวเดียวสคริปต์เดียวจบๆโดดๆเลย นะผมก็เลยไม่ต้องยุ่งยากไปทำวงเล็บ นะฮะ ก็ พอลากไฟล์เสร็จปุ๊บก็ไปที่กลับกลับไปหน้า Deathmatch ครับผม มาที่ เอ่อ ไฟล์ MTA Server Config นะครับผม กด Edit with Notepad นะครับ แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับผม จะสังเกตว่ามี เอ่อ รีซอง รีซอส ที่เราได้เพิ่มเอาไว้เมื่อ part ที่แล้วก็คือ สาม อันนี้ คือ dayz Login แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับผม ก็ให้ไป Copy ชื่อโฟลเดอร์ Resource มา ที่สร้างไว้เมื่อกี้ เอ้ย ชื่อโฟลเดอร์ Script เออ ครับผม นะ แล้วก็มาก๊อปโค้ดตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะฮะ แล้วก็มาก๊อปโค้ดตรงนี้ ปึ๊บ ก๊อป มาวางบรรทัดต่อไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อสคริปต์เดิม เป็นสคริปต์ใหม่ เห็นนะครับ แล้วก็กดเซฟ แล้วก็ออกได้เลย รันเซิร์ฟเวอร์ปกติ นะครับผม เดี๋ยวลองดู part นี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ไม่ ไม่น่าจะเกินห้านาทีด้วยมั้งเนี่ย อ่ะ สักสุดๆก็น่าจะเจ็ดนาทีไม่เกินแน่นอน ละมั้ง ก็แค่สอนวิธีรันสคริปต์เฉยๆนะผม part นี้ก็อืม เอ่อ ตอนนี้ก็หน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ของเซิร์ฟเวอร์ก็รันเรียบร้อยแล้วครับผม ก็สังเกตว่ารันเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นแถบสถานะนะครับ MTA Fan Address ศูนย์ทับสอง Player หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด Resource หนึ่งร้อยสี่สิบ พี เอส พี เอ้ย เอฟ พี เอส อ่ะ แล้วก็เข้าเซิร์ฟเลยครับ อืม รอสักครู่ รอโหลดในเซิร์ฟเวอร์ก่อน ทุกครั้งที่เข้าเซิร์ฟมันก็จะโหลดข้อมูลทุกครั้งเลย ถ้าเคยโหลดไปแล้วมันก็จะโหลดไวไวขึ้นนะผมก็คือพอโหลดไปแล้วมันก็จะดึงข้อมูลที่เคยโหลดมาแล้ว อะไรประมาณนี้ ก็ล็อกอินครับ นี่ มาละ เอ่อ นี่ครับ นี่ สคริปต์ที่ลงเมื่อกี้ก็คือ เอช ยู ดี นะครับผม ปืน เอช ยู ดี ลองเสกปืน นี่ ก็ที่มันซ้อนกันก็คือ ผมปรับจอเล็ก แปดร้อยคูณหกร้อย มันก็มีทรงมีซ้อนอะไรกันบ้างนะครับผม ก็ไม่มีปัญหา ใช้ได้ปกติ สคริปต์ นะครับ ก็มีปัญหาอะไรสงสัยก็ถามในกลุ่ม หรือว่า ถ้าไม่มีคนตอบจริงๆก็ทักเฟซผมมา ถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบให้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่า เอ้ย ถ้าทำได้อะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค โชคดีครับ บ๊ายบาย อี